สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะนะคะวันนี้ก็ เอ่อแอดมาจากธุระนะคะ ที่เต่างอยนะคะส่งออเดอร์นะคะเอ่อมะขะเอ่อออเดอร์ เอ่อ หน่อไม้นะคะแล้วก็แวะมาที่ตลาดนะคะที่ตลาดทางผ่านนะคะก็เป็นตลาดเอ่อบ้านกุนบุญนั่นเองนะคะ เอฟ ซี โอ้โหนี่นะคะต้องบอกเลยว่า มีเอ่อหน่อไม้นะ เยอะเลยนะคะ ใครสนใจนะคะก็ รับรองนะคะสั่งได้นะคะหน่อไม้นะคะ ก็ถนนนะคะเป็นนี่แหละนะเป็นตลาดที่เอ่อใครที่นะคะผ่าน มาทำบุญนะคะ ผ่านเส้นนี้นะคะก็จะมีนะคะเอ่อลูกค้านะคะแวะมา เต่างอยค่ะปู นี่นะคะก็พ่อฟื้นนะคะ พ่อฟื้นก็มาขายหน่อไม้ที่บ้านก้นบุญด้วยนั่นเองนะคะพ่อฟื้นแล้วก็ย่าคำใสนั่นเองนะคะส่วนแอดก็จะมาซื้อกล้วยนะคะพอดีเห็นกล้วยนะคะก็ จะมาซื้อกล้วยนั่นเองนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะย่า
สวัสดีค่ะ
มาวางหน่อไม้ขายเหรอคะ
จ้า
โอ้หมานไหมคะวันนี้
หมานอยู่ค่ะไปแล้วหนึ่งร้อยแล้ว
หมานหมานนะคะหมานหมานโอเค เฮงเฮงหมานหมานค่ะ
จ้า
หมานหมานนะคะย่าคำใสนะคะก็มาขายกล้วยนะคะที่
ได้เด้อบัดหน้าก็มาแวะอีกเด้อ
นั่นหมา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 นค่ะ
หมานหมานหมานขายเบิดขายเกลี้ยง
เออ
ไปหยังไปซื้อหยัง
มาซื้อกล้วยแล้วก็มาจากส่งของส่งหน่อไม้อัดถุง ค่ะ ก็เลยแวะพอดีเห็นกล้วยแล้วก็เลยแวะซื้อกล้วย อืม มา มาดูกล้วย
ดูช่วยดูช่วย
มาดูกล้วยนะ
อยู่ได้สิบบาทเนาะ
ทำให้เห็นเนาะทำให้เห็นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าจากหกสิบก็เหลือห้าสิบ
ค่ะ โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็เหลือห้าสิบ
โอเค อืม
เดี๋ยวกล้วยนี่เอาบ่
เอา
เอา
เอาเลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าก็เหลือห้าสิบ
โอเค อันใหญ่เนี่ยเดี๋ยว
อันใหญ่
ให้ให้เท่าไหร่
ให้ สิบห้าใช่เนาะ
อ้าวโอเค อืม
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า เจ็ด ตัวนี้เอาสิบบอกเอาสิบห้า
ตัวตัวเล็กฟรีได้ไหมอ่ะ
<laughs> ฟรีก็เอาอีกแล้ว
เออฟรีเนาะโอเค
เดี๋ยวเท่าไรแบบนี้
นี่นะคะ หน่อไม้อัดถุงนะห้อยรอแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเป็นหน่อไม้ไร่นะคะก็เป็นเอ่อ ผลิตภัณฑ์นะคะในชุมชนนี่แหละนะคะ เอฟ ซี เขาก็จะนำมาวางนะคะขายนะคะก็จะมีนะคะเอ่อ อะไรนะคะเอ่อ ลูกค้านะคะที่ผ่านนะคะผ่านไปผ่านมานะคะแวะซื้อนะคะก็ แวะชมนะคะว่ามีอะไรน่าซื้อแต่ส่วนมากนะคะก็จะนิยมซื้อเป็นหน่อไม้นะคะหน่อไม้ไร่นะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะถ้าผ่านเส้นนี้มาเนี่ยต้องกินหน่อไม้ไร่นะคะอร่อยนี่นะคะตลาดต้องชมนะทางผ่าน เส้นก้นบุญนะ อำเภอเต่างอยนะคะโอ้มีหลายร้านให้เลือกมากมายนะคะ ใครสนใจที่ผ่านเส้นนี้นะคะก็แวะเข้ามาอุดหนุนได้นะนี่นะคะ เอฟ ซี แวะมาอุดหนุนขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ
ไปว่าไปเพิ่งพูนก็เดี๋ยวแดงบอก
นี่นะคะก็โอเคนะเราซื้อกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ไป นี่เราก็เดินทางกลับบ้านกันนี่นะคะรถคู่ใจของแอดนะ ยอดมาก เออปู่ลงกลางเลยมันค่ากลาง ดีกว่าลงห้วยห้องเจ็บเติบดิโอ้ อ่า โอ้ย สุดยอดเอาเอาใหม่เอาใหม่พี่บาทตั้งลำใหม่มันมันบินเหมือนกันน่ะแหละ โอ้โห ยอดเลยนะคะ ลองดู เอาเออเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ พี่พี่บาทเอาใหม่ ขึ้นได้ยังเออเอา เอา
ว่ามาเลย
แม้นต้องพยายามอยู่ลองกลางเท่าไหร่เด้มัน มันลงไปข้างทางเจ็บเด้
ที่จะมามา
แม้น
ล้อมเลย
เอาบินแล้ว โอ้ยสุดยอด เฮ้ย บ่อยากขึ้น เนาะ เฮ้ยนี่แหละ ถอนหายใจ ฝนก็พอแห้งแล้วนะคะ เอฟ ซี ตาชาญเมื่อกี้นะคะเกือบชแวบลงคลองนะ เนื่องจากถนนนะคะ สัญจรนะคะถนนเกษตรนะคะถ้า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะก็แทบจะไปไม่ได้นะคะแต่เนี่ยก็ก็ยังพอถูๆไถๆไปได้นะคะเอา ไปแอดบัตรกับแอดเตยนะคะ นี่นะคะก็ วันนี้นะ ฟ้าปิดนะตลอดนะก็มาลุ้นอีกช่วงเที่ยงนะว่าจะเป็นยังไงนะคะส่วน ผลนะคะเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ เดินทางนะคะสุดทรหดนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดบัตกับแอดเตยก็กรีดยางนะคะเสร็จแล้วก็กลับมานะคะก่อนที่จะเข้าไปนะคะก็พอดีไปเจอนะคะตาชาญก็ เจอถนนนะคะ เกือบนะเกือบพาซาเล้งนะคะ ล่วงนะลงข้างทางนั่นเองนะคะ เอฟ ซี ก็พอดีพี่บัตรมาก่อนนะก็เลยช่วยดึงดึงรถ ซาเล้งนะกลับกลับเข้าไปในในร่องทางเหมือนเดิมก่อนนะคะเพราะว่ามันบิ่นมากนะคะก็อาจจะมีโอกาส ทำให้ตาชาญเนี่ยเกือบล่วงนะล่วงลงตรงแหล่งอ่างนั้นนะคะเพราะถ้าถ้ารถซาเล้งเนี่ย พลิกเนี่ยพลิกเนี่ยล่วงลงไปนะก็ก็เจ็บได้นะเจ็บพอสมควรนะอย่างก็ ตาตาเนี่ยเขาก็เป็นคนมีอายุมากแล้วนะคะมันมันไม่เหมือนกับวัยวัยรุ่นนะคะเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะก็เผอิญนะคะพอดีพี่บัตรแอดบัตรแล้วก็แอดเตยนะคะไม่ถึงก่อนนะคะก็ก็เลยนะคะได้ ช่วยไว้ทันนะคะก็ช่วยไว้ทันช่วย บอกว่าอย่าเพิ่งขยับแรงนะต้องอย่าเพิ่งเข็นไปไกลนะว่าเดี๋ยวมันพลิกละ มันจะดึงคืนยากนะคะก็ตาก็เลยว่าโอเคอ่าแอดบัตรมาช่วยหน่อยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ เข้าไปดึงให้ลากลากให้กลับไปในร่องเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ แกก็ดูเส้นทางที่ตาชาญอ่ะ ขับนะก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยก็ผ่านนะคะเพราะว่าตอนขากลับที่แอดเบนกลับมาจากสวนนะตาชาญก็มาถึงบ้านแล้วนะคะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ แต่ตอนตอนนึงนะก็น่ากลัวนะคะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็น ท่อน้ำนะแล้วก็เป็นอ่างอ่างน้ำที่เขาจะทำให้ น้ำนาของเขาเนี่ยลงตรงนั้นนะถ้าถ้ารถล่วงลงไปนะคะก็ก็กลัวจะดึงนะตาชาญลงไปด้วยนะก็ประมาณนี้แหละค่ะ เอฟ ซี นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะก็ค่อนข้างลำบากในเรื่องของเส้นทางที่พวกเรานะคะจะใช้สัญจรนะคะไปแปลงเกษตรไปเกษตรนะคะแปลงต่างๆนะคะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นเส้นหลักนะคะตรงเส้นที่ เอฟ ซี เห็นนะคะที่ตาชาญเกือบลงข้างทางเนี่ยเป็นเส้นหลักแล้วก็เป็นที่นาของตาชาญก็ก็อยู่ฝั่งนั้นด้วยนะคะและทุกวันตาชาญก็ต้องไปไล่นกนะคะเพราะว่าข้าวของตาชาญเนี่ยมัน ออกหมดแล้วนะคือออกรวงหมดแล้วนั่นเองนะคะและช่วงนี้นกมันก็ได้กลิ่นหอมของข้าว ใช่นะคะก็ก็ตาชาญก็ต้องนะคะไปไปนานะคะทุกวันนะคะแต่ตอนนี้ก็คือดีตรงที่ว่าไม่ได้พานะคะยายไปด้วยถ้าพายายไปด้วยนี่โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยนะ มันมันจะเร็วมากเลยนะคะถ้าสมมติว่ามันมีคนนั่งซาเล้งด้วยแล้วก็คนขับซาเล้งเนี่ยไปจอดไว้บินขนาดนั้นก็มีโอกาสที่อาจจะทำให้ คุณยายเนี่ยน้ำน้ำหนักมันจะเทแล้วมันจะร่วงลงไปโอ้โหไม่อยากนึกภาพนะเจ็บกันทั้งสองเท่านี่โอ้ย ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โดยรวมนะคะเช้านี้ของเรานะคะอยู่ที่กกอกนั่นเองนะคะ เอฟ ซี ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะพูดคุยทักทายกันนะแอดก็เพิ่งซื้อกล้วยมา <laughs> ออเดอร์กล้วยเข้ามานะคะเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเถ้าแก่เพิ่นก็จะมารับนะเราก็เจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะฝากชมคลิปชมไลฟ์เป็นใจให้กับแอดเบนด้วยนะคะนะสวัสดีค่ะ